ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวง Random นี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหาการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักกันวันนี้เป็นการดูดวง random นะครับดูดวง random คือการเสี่ยงทายที่ดูได้ทุกราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องใช้ข้อมูลส่วนตัวเป็นการเสี่ยงทายเปิดมาปุ๊บดูได้ปั๊บดวงนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า ใครแอบหวงคุณเงียบๆเออใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆตอนนี้น่าสนใจนะครับเราจะใช้ไพ่สองสำรับในการทำนายร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ random นี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับการทำนายเราจะใช้แนวทางการทำนายตามไพ่ทาโร่สากลไพ่ทาโร่ตะวันตก ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเอาเรามาเริ่มกันเลยทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหอัศวินถือถ้วยอัศวินถ้วยอ่า Knight of Cups สอดคล้องกับหัวข้อสุดๆใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆวันนี้มีคนแอบชอบคุณอย่างน้อยหนึ่งคนอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะเราจะต้องดูกันต่อไปว่าจะมีคนอื่นๆเพิ่มมาอีกหรือไม่อย่างน้อยตอนนี้มีคนที่แอบชอบแอบหวงคุณอยู่หนึ่งคนเขาจะเป็นใครคนนี้อยากจะมายื่นความสัมพันธ์ให้คุณอยากมอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปล็อกสเปคนะเพียงแต่ว่าถ้าไพ่ใบไหนแสดงธาตุใดราศีใดออกมาเด่นเป็นพิเศษผมจะเน้นย้ำให้ถึงความเกี่ยวข้องกับคุณกับบุคคลนั้นๆใบนี้คนธาตุน้ำเด่นมากนะครับมาดูกันต่อนะ มีคนอยากมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณบางคนถึงขั้นอยากมาจีบแต่ยังลังเลอยู่ เขาอาจจะคิดว่าคุณมีแฟนแล้วหรือยังมีคู่แล้วหรือยังหรือว่าบุคลิกของคุณดูน่าเกรงขามอะไรแบบนี้เออเป็นไปได้นะแล้วก็ โอ้โหหนึ่งเหรียญ เกรงว่าจะมีคนแอบชอบคุณอยู่มากกว่าหนึ่งคนนะและไม่ธรรมดาตีความได้หลายอย่างใบนี้ Ace of Pentacles ถ้าตีความร่วมกับอัศวินถ้วยหมายความว่าคนที่จะมาจีบคุณคนที่แอบหวงคุณอยู่คนนี้เป็นคนมีฐานะดีนะหน้าที่การงานดีฐานะดีโปรไฟล์ดีนอกจากอยากจะมาจีบคุณอยากจะมายื่นความสัมพันธ์ดีๆให้แล้วยังอยากจะมีของขวัญของกำนันดีๆมาให้คุณอีกด้วยคนคนนี้อาจจะเป็นสายเปย์ได้นะทุ่มไม่อั้นอะไรแบบนี้และถ้าตีความแยกกันหมายความว่ามีคนอย่างน้อยสองคนที่ชอบคุณอยู่ตอนนี้ คนหนึ่งชอบด้วยใจอีกคนหนึ่งเป็นสายเปย์ประมาณนี้ได้เลยนะครับและอีกความหมายหนึ่งของหนึ่งเหรียญถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะใบนี้ตีความได้ว่าในไม่ช้านี้คุณจะมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองเออใครรักใครชอบการเสี่ยงโชคลองดูได้พอสนุกสนุกนะครับมีโอกาสได้โชคที่ค่อนข้างเล็กถึงโชคใหญ่ได้เลยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านคำทำนายดีไพ่ดีแบบนี้แต่บางทีได้ผลไม่เหมือนกันในแต่ละท่านเพราะวาสนาแต่ละท่านมีมาไม่เท่ากันอ่าหนึ่งเหรียญจริงๆควรจะเป็นโชคใหญ่แต่ถ้าวาสนาเดิมมีมาน้อยก็อาจจะได้เป็นโชคเล็กๆพอหอมปากหอมคอแต่ถ้าวาสนาเดิมบุญเดิมดีคุณมีโอกาสได้โชคใหญ่ได้ด้วยและโชคใหญ่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาจากการเสี่ยงโชคเสมอไปอาจจะเป็นสิ่งมีค่าใดๆของถูกใจใดๆที่ได้รับมาโดยเสน่หาหรือจังหวะที่ได้มาโดยไม่คาดฝันก็เป็นไปได้นะครับที่แน่ๆจะมีคนมายื่นสิ่งดีๆให้คุณเออมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณในไม่ช้านี้ไม่ช้านี้มันแค่ไหนการดูไพ่ทาโร่ปกติก็ตีขอบเขตไว้ระยะเวลาประมาณอยู่ในช่วงช่วงเวลาเนี้ยหนึ่งเดือนเนี้ยถึง สองสาม เดือนนี้โดยประมาณนะครับการดูไพ่ทาโร่จะไม่ดูไกลมากเป็นหลักปีถ้าไม่จำเป็นนะ แล้วก็เอ่อเป็นการเสี่ยงทาย ดวงเฉพาะหน้าสัปดาห์นี้เดือนนี้ สองสาม เดือนนี้อะไรแบบนี้ความแม่นยำจะสูง โอ้ หนึ่งถ้วยเนื้อหอมจังคุณครับคุณทำอะไรอยู่ คุณทำงานอะไรคุณออกสื่อหรือเปล่าคุณเป็นคนเด่นคนดังหรือเปล่ามีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะหรือเปล่าดูเหมือนใครๆก็อยากเข้าหาคุณหนึ่งถ้วยความสัมพันธ์ใหม่กำลังมา ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่วันนี้มีทั้งอัศวินถ้วยคนจะมาจีบมารักมาชอบหนึ่งเหรียญสายเปย์ก็จะมาหนึ่งถ้วยก็จะมีคนมาจีบเพิ่มอีกโอ้โหสองสามคนจะชุลมุนหรือเปล่านี่ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าคุณชื่นชอบในการพบปะผู้คนอยู่แล้วนี่เป็นโอกาสที่ดีในการที่ผู้คนจะเข้าหาคุณจำนวนมากเลยนะจะมีคนเข้าหาคุณให้คุณได้พบปะกัลยาณมิตรมากมายนะพบปะกัลยาณมิตรมากมายถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยชอบพบปะผู้คนคุณอาจจะต้องจัดสรรเวลาให้ดีมากขึ้นเพราะมันชัดเจนมากตามดวงชะตาตามหน้าไพ่การเสี่ยงทายนี้บอกว่า คุณมีโอกาสที่จะเจอผู้คนหลากหลายมีผู้คนหลากหลายเข้ามาในชีวิตเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับมิตรใหม่กำลังมาเพียบความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณในไม่ช้านี้แล้วและหนึ่งถ้วยนี่ยังเป็นสัญญาณดีของการได้มิตรใหม่ด้วยนะกรณีที่คุณยังไม่อยากมีคู่ไม่อยากมีแฟนคุณจะได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาจำนวนมากกว่าหนึ่งคนเลยวันนี้ ที่บอกว่ามากกว่าหนึ่งคนย้ำเลยว่ามีตั้งแต่อัศวินถ้วยหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยสามคนเป็นอย่างน้อยตอนนี้ถ้าเอาตามหน้าไพ่ตัวเลขกลมๆนะครับในทางปฏิบัติจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้เป็นไปได้ที่แน่ๆคือความสัมพันธ์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นคนที่ไม่อยากมีคู่ไม่อยากมีแฟนจะได้เพื่อนใหม่ ส่วนคนที่อยากมีแฟนจะได้มีแฟนกันก็คราวนี้แหละจะสมหวังก็คราวนี้แหละเพียงแต่ว่าคนที่แอบหวงคุณอยู่ตอนนี้ใช่คนที่คุณคิดไว้หรือไม่เดี๋ยวเราให้ไพ่มาแนะนำกันนะครับลองมาดูกันสิเออใครแอบหวงคุณอยู่ตอนนี้ทำไมต้องหวง <laughs> ผมพอจะรู้แล้วล่ะคุณมีเสน่ห์มากเออใครๆก็อยากเข้าหาคนที่เล็งคุณอยู่ต่างก็แอบหวงคุณนะครับแล้วก็โอ้เจ็ดเหรียญแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความสัมพันธ์มากสักเท่าไหร่นักดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้บางท่านอาจจะยังไม่อยากมีแฟนอาจจะยังไม่อยากมีคู่อยากจะทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนบางคนอยากทำธุรกิจแบบนี้เจ็ดเหรียญตามหน้าไพ่คนปลูกต้นไม้ที่งอกงามออกมาเป็นเงินเป็นทองหมายความว่ายิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งทำงานยิ่งเป็นเงินเป็นทองนะครับดวงแบบนี้เป็นดวงขยันขันแข็งแล้วดีขยันแล้วรวยอยู่นิ่งๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นแม้ดวงดีก็ไม่สามารถนั่งรอดวงได้เฉยๆนะครับต้องขยันขันแข็งถ้าคุณเป็นคนรักการทำงานขยันอยู่นิ่งไม่ได้ชอบทำงานชอบหาเงินคุณมาถูกทางแล้วคุณจะมีโอกาสเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆส่วนคนที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวเมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณสามารถลงมือทำได้เลยไม่ต้องรอความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ารอความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้เริ่มสักทีนะครับมีทุนเท่าไหร่ทำเท่านั้นพอใช้เงินเย็นให้เกิดประโยชน์อย่าไปกู้หนี้ยืมสินอย่าทำหน้าที่อย่าทำงานเกินกำลังนะอย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังเอาตามกำลังที่มีคุณมีโอกาสเติบโตด้วยความสามารถของคุณเองและใบนี้ทำนายเพิ่มเติมถ้าโยงเข้าเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังตีความเพิ่มเติมได้ด้วยว่านอกจากการงานการเงินคุณจะดีแล้วความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสเติบโตราวกับการปลูกต้นรักแบบนี้ไม่ว่าจะทำอยู่กับใครก็แล้วแต่คุณอาจมีโอกาสปลูกต้นรักกับใครสักคนในช่วงเวลาในไม่ช้านี้เป็นไปได้นี่ ประมาณนี้มาดูกันต่อนะครับแล้วก็เออ ชื่นใจแทนมีคนรักย่อมดีนะครับอืมต่อให้มีเข้ามาหลายคนอาจจะปวดหัวหน่อยก็ต้องลองเลือกดูค่อยๆพิจารณาไป ใครแอบหวงคุณโอ้โห Temperance คนคนนี้รู้จักคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะเป็นคนที่รู้จักกันจริงๆแต่ไม่สนิทรู้จักกันแต่ไม่สนิทมีโอกาสที่จะรู้จักกันมาจากการงานหรือการติดต่อประสานงานการไปงานมงคลการทำบุญอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์งานอดิเรกหรือแม้แต่การออกกำลังกายการไปทำอาหารการทำกิจกรรมใดก็แล้วแต่ที่คุณชื่นชอบนำพาคนนี้เข้ามาในชีวิตทำให้รู้จักกันแล้วแต่ไม่สนิทมีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือคนรู้จักแนะนำมาอีกทีก็เป็นไปได้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาณเวลานี้แต่เขามองคุณตั้งแต่แรกเห็นประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็นมีการวางตัวอย่างเหมาะสมให้กันและกันนะครับเขาคนนี้จะไม่มารุ่มร่ามอะไรกับคุณไม่มาทำอะไรให้คุณหนักใจเขาจะวางตัวดีคนนี้ย้ำเลยว่ารู้จักกันแล้วมีตัวตนแต่ยังไม่สนิทกันอืม มาดูกันต่อสิ แล้วจะยังไงต่อไปทำไมเขาต้องแอบหวงคุณด้วย เออ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ Devil ออกมา หวงจริงๆหวงสุดๆแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันแม้จะยังไม่สนิทกันนะแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันแม้จะไม่สนิทกันแต่เขาแอบหวงคุณมาก Devil มาขนาดนี้ทั้งรักทั้งหวงทั้งหลงเรียกว่าเป็นความประทับใจแรกพบเขาเก็บคุณไปเพ้อฝันไปละเมอเพ้อฝันได้เลยคนนี้อาจจะคิดไปไกลถึงขั้นที่ว่าถ้าได้ครองคู่กันแล้วมันจะดีขนาดไหนบางคนคิดไกลวาดฝันไปถึงขั้นแต่งงานแต่งการอันนี้เราอย่าไปว่าเขานะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์จินตนาการบางทีเขาชอบคุณมากเขาปลื้มคุณมากเขาก็อาจจะจินตนาการไปแล้วว่าเอ้ยถ้าครองคู่กันจะเป็นยังไงจะมีความสุขมากมายขนาดไหนแบบนี้หลายคนจินตนาการเก่งแล้วก็สามารถมองภาพอนาคตได้ในระยะไกลเลยเช่นว่าการมองตัวเองเวลามีครอบครัวแล้วจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ทำให้เขายิ่งรู้สึกดีกับคุณเพราะเขามองคุณในแง่ดีคุณมีเสน่ห์เหลือล้นมีเสน่ห์มากๆความเป็น Devil ในฝั่งเขาคือเขาโหยหาคุณมากหวงคุณมากส่วน Devil ในฝั่งคุณหมายถึงคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์อีกคนหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้ไม่ธรรมดาดวงแบบนี้มาก็ต้องทำนายตามนี้ Devil มามีความหลงไหลโอ้โหเสน่หากันมากๆนะ แล้วก็โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไพ่วันนี้หน้าไพ่สวยมากแล้วก็ แปดเหรียญยังคงอยู่กับการทำงานตัวคุณแน่ๆหน้าไพ่บ่งบอกถึงคุณแน่ๆเจ็ดเหรียญแปดเหรียญออกมาต่อเนื่องกันเลย Seven of Pentacles Eight of Pentacles การปลูกต้นรักการปลูกต้นไม้ปลูกต้นเงินต้นทองแบบนี้แล้วก็การนั่งทำงานของแปดเหรียญคนขยันทำงานตามภาพไพ่ทาโร่สากลสื่อสารตรงๆตามภาพในภาพแปดเหรียญคือคนขยันทำงานและเงินก็งอกงามงอกเงยขึ้นเรื่อยๆยิ่งขยันยิ่งรวยจริงๆและตีความเพิ่มเติมได้ด้วยว่าถ้ามองในฝั่งคุณนะคุณกำลังมุ่งมั่นในการหาเงินเพิ่มสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นถ้าคุณเคยมีปัญหาการเงินคุณจะฝ่าฟันผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยความสามารถของคุณเองแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาการเงินใดๆใบนี้ทำนายได้ว่าคุณจะมีความร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆจากความสามารถของคุณเองและกลับกันถ้าเป็นในฝั่งเขาก็ตีความได้ด้วยว่าคนคนนี้ที่แอบหวงคุณอยู่นี้เป็นคนขยันพึ่งพาได้ไว้วางใจได้ว่าไม่ใช่คนนอกลู่นอกทางไม่ใช่คนที่จะมาล้อเล่นหล่อแหละหลุกหลิกอะไรนะครับเป็นคนขยันเอางานเอาการใช้ได้คนหนึ่งเรียกว่าถ้าคบหาอย่างน้อยนะถ้าคบหาเป็นเพื่อนกันก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กันพากันไปเจริญก้าวหน้าไม่พากันไปเหลวไหลแน่นอนและถ้าได้เป็นคู่ครองจะดีไหมก็ต้องตอบทำนายว่าดีนะครับเพราะว่าใบนี้มันเป็นคนขยันมาเจอกัน ถ้าคุณกับเขาในอนาคตนะสมมุติว่าในอนาคตได้ครองคู่กันได้คบหากันจะเป็นคนขยันสองคนที่มาลงหลักปักฐานร่วมกันพากันไปเจริญก้าวหน้าได้แต่ยังไม่ฟันธงให้นะเพราะดวงครองคู่ยังไม่ปรากฏเดี๋ยวมาดูต่อซิจะมีโอกาสครองคู่กันไหมเออหรือเขายังต้องหวงคุณต่อไป ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป อืมแปดถ้วย ต่างคนต่างมีอดีตเข้าใจแล้วเขาอาจจะเจ็บช้ำมา หรือคุณอาจจะเคยเจ็บช้ำมา หรือทั้งสองฝ่ายอาจจะเคยต่างคนต่างฝ่ายต่างเจ็บช้ำมา มันเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่อธิบายลำบาก บางทีมันก็เป็นเรื่องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ เวลารักกันก็หอมหวาน แต่เวลาเลิกเวลาจบมันก็เจ็บปวดบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านไปแล้วขอให้ผ่านไปเลย ใบนี้แปดถ้วยบ่งบอกถึงว่าถ้าปล่อยวางอดีตได้คุณจะเจอปัจจุบันที่ดีกว่านะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่ามากๆเลยนะครับ ปล่อยวางอดีตให้ได้แล้วคุณจะเจอปัจจุบันที่หอมหวานประมาณนี้อืมถ้าเป็นฝั่งเขาก็บ่งบอกได้ชัดเจนเหมือนกันว่าเขากำลังพยายามทิ้งอดีตหรือละเลยละลืมอดีตอยู่นะครับ ประมาณนี้เออเขาพยายามลืมอดีตของเขาอยู่เช่นกัน แล้วก็ โอ้สิบเหรียญเฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่ายังไม่มีไพ่ครองคู่แล้วสิบเหรียญก็ออกมายังไงยังไงกันนี่เอ๊หรือคุณกับเขามีโอกาสจะได้ลงเอยกันอ่ายังไม่ฟันธงให้นะว่าจะได้ลงเอยไหมเอาจริงๆสิบเหรียญนี่นอกจากจะเป็นไพ่มหาเศรษฐีการเงินมั่งคั่งมั่นคงแล้วยังเป็นไพ่ของครอบครัวสุขสันต์ได้ด้วยแต่คุณกับเขายังอยู่ในขั้นที่รู้จักกันแต่ยังไม่สนิทเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ฟันธงให้ขนาดที่ว่าจะได้ครองคู่กันแน่ๆลงเอยกันแน่ๆเราไม่ทำนายขนาดนั้นเราดูพื้นฐานความเป็นจริงเป็นหลักนะครับดวงชะตาช่วงนี้ของคุณกับเขายังเป็นคนรู้จักกันเป็นคนรู้จักที่ยังไม่สนิทเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจะมาครองคู่กันปุบปับก็คงไม่ใช่ผมทำนายใบนี้สิบเหรียญตามหลักเหตุผลว่า เป็นช่วงดวงดีของคุณและเขาเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกันแล้วกันอ่ะถ้าเป็นด้านการเงินการงานก็คือช่วงเวลานี้คุณขยันแล้วได้ผลดีมากจากเจ็ดเหรียญแปดเหรียญที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เติบโตเป็นสิบเหรียญแปลว่าทั้งคุณและเขาจะยิ่งมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้นหรือเจอกันแล้วโชคดีก็เป็นไปได้คุณเจอเขาคุณโชคดีเขาเจอคุณเขาโชคดีแบบนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกันเป็นไปได้และถ้าทำนายด้านความสัมพันธ์สิบเหรียญใบนี้ผมว่ายังไม่ใช่การครองคู่ในแบบปุบปับฉับพลันแต่ก็ไม่แน่นะสำหรับบางคนบางคู่พบกันไม่กี่วันอาจจะตกลงคบกันเลยก็เป็นไปได้แต่อาจจะเป็นส่วนน้อยเอาเป็นว่าดูความเป็นไปได้แล้วสิบเหรียญในบริบทของคุณบริบทวันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์คนคนนี้จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างสุภาพนุ่มนวลอัศวินถ้วยไม่กระโตกกระตากไม่รุ่มร่ามไม่บ้าบ้าบอๆไม่ทำอะไรให้คุณตกใจและความเป็นหนึ่งถ้วยเขาจะมอบความสัมพันธ์ที่จริงใจให้กับคุณแบบค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นสิบเหรียญนี้เราจะตีความว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงด้วยความเป็นธาตุดินด้วยนะครับช้าๆแต่ว่ามั่นคงเอาละ มาดูกันต่อสิ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป จะยังแอบหวงต่อไปหรือกล้าเข้าหาคุณหรือไม่เออ โอ้โห The World หายห่วงใบนี้ออกมา The World ไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่ทาโร่สากลโดยปกติที่เราทราบกันดีก็จะมี The Sun ที่ดี Wheel of Fortune แล้วก็มี The World เนี่ยแหละที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งใบนี้ตามความหมายตามตำราสากลจำกัดความไว้อย่างกระชับว่า complete คือสำเร็จเสร็จสิ้นจบบริบูรณ์ความสุขสมหวังทั้งปวงทุกประการประมาณนี้เมื่อคุณเสี่ยงทายได้ The World หรือได้มาเจอไพ่ The World ใบนี้ในคลิปคลิปนี้มีโอกาสที่ดวงชะตาของคุณจะสอดคล้องกับหน้าไพ่โดยตรงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ดูคลิปนี้นะครับตามความเชื่อนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผมเสี่ยงทายได้ใบนี้ The World บ่งบอกได้ชัดเจนว่าคนที่เสี่ยงทายได้ใบนี้คนที่ดูไพ่ใบนี้คนที่ดูคลิปนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คาดหวังมุ่งหวังอยู่ตอนนี้คุณคิดอ่านการใดมุ่งหวังสิ่งใดคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนี่คือความทำนายที่หนึ่งและคำทำนายที่สองคือถ้าโยงเข้ามาในหัวข้อวันนี้ใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆทำนายว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆคืบหน้าจะมีโอกาสที่เขาจะกล้าเข้ามาสารภาพความในใจกับคุณแบบนี้หรือบางคู่บางคนมีจังหวะดีๆให้ได้กลับมาเจอกันอีกและสนิทสนมกันมากขึ้นจากเดิมที่แค่รู้จักกันเฉยๆไม่สนิทจะสนิทสนมกันมากขึ้นโดยลำดับสนิทสนมกันมากขึ้นโดยลำดับอ้าวประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่สองต่อนะครับให้ไพ่สำรับที่สองขยายความซิว่า สิ่งที่เราทำนายไปแล้วนั้นจะมีสิ่งใดเพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่อย่างไรนะครับขอไพ่สำรับที่สองขยายความนะครับอืม โอ้สี่ถ้วยช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาต่างก็งานยุ่งนะภารกิจส่วนตัวรัดตัวยังไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตมากมายนักบางท่านที่มีลักษณะนิสัยเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แล้วยังคงเก็บเนื้อเก็บตัวต่อไปแต่ไม่ต้องห่วงนะครับต่อให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวแค่ไหนเสน่ห์ของคุณก็ยังขจรกระจายออกไปผู้คนจะยังเข้าหาคุณอยู่ดีเออต่อให้คุณอยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยากพักผ่อนคนก็ยังอยากเข้าหาคุณอยู่ดีความรักความสัมพันธ์ดีๆมาแน่นอนอย่างปฏิเสธไม่ได้ เวลาดวงขึ้นดวงจะรุ่งยังไงมันก็รุ่งรุ่งเรืองนะเออแล้วก็ โอ้โหเจ็ดถ้วย เป๊ะไหมล่ะวันนี้ไพ่สำรับที่สอง confirm แล้วว่าคุณมีเสน่ห์มากมายเสน่ห์เหลือล้นไม่ใช่แค่หนึ่งคนสองคนสามคนที่จะเข้ามาสนใจคุณเจ็ดถ้วยจะมีผู้คนมากหน้าหลายตานับไม่ถ้วนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนี่ทำนายตามหน้าไพ่เลยความเจ็ดถ้วยตัวเลือกมากมายขนาดนี้ระบุไม่ได้ชัดเจนว่าจะมากี่คนแต่เอาเป็นว่าจะมาเรื่อยๆจนคุณตาลายเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวแบบนี้โอกาสในทางความรักความสัมพันธ์จะเข้ามาอย่างเลือกไม่ถูกหรือถ้าคุณยืนยันว่าคุณยังไม่สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ใบนี้ตีความเพิ่มเติมได้ว่าเป็นโอกาสทางการงานการเงินก็ได้โอกาสดีๆในการใช้ชีวิตก็ได้ ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่คุณจะได้โอกาสดีๆในสิ่งนั้นเข้ามาอย่างมากมายนะครับเจ็ดถ้วยเลือกดีๆเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดแล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนมาดูกันต่อสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอืมดีงาม เรารู้แล้วว่าคนที่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆคือคนที่รู้จักกันแล้วแต่ไม่สนิท เขาชื่นชมคุณปลื้มคุณตั้งแต่แรกเห็น หลงเสน่ห์คุณมากเออแต่ยังทำอะไรมากไม่ได้ โอ้โห The Star พูดไม่ทันขาดคำว่าเขาหลงเสน่ห์คุณมาก และที่ผมทักไปตอนแรกว่าคุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการของคุณหรือเปล่าคนรู้จักเยอะหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออผมว่าคุณมีคนติดตามเยอะนะถ้าคุณเล่นสื่อโซเชียลอะไรแบบนี้ถูกไม่ถูกในบางท่านนะครับหรือต่อให้บางท่านเก็บเนื้อเก็บตัวนั่นก็แปลว่ามีคนแอบส่องแอบติดตามคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะใบนี้ตีความได้สองอย่างถ้าคุณทำงานใช้ชีวิตออกสื่อเล่นโซเชียลอยู่แล้วแปลว่าผู้ติดตามคุณเยอะมากคนปลื้มคุณเยอะมากแต่ถ้าคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวแปลว่ามีคนชื่นชมคุณอยู่เงียบๆและก็แอบหวงคุณอยู่เงียบๆจริงๆใบนี้อยากแนะนำเพิ่มเติมนะถ้าคุณเป็นคนค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวถ้าคุณอยากพัฒนาหน้าที่การงานของคุณให้มันเติบโตก้าวหน้าเร็วกว่านี้ลองนะปรับตัว อาจจะลดความเขินอายออกสื่อออกสื่อออกกล้องดูหรืออาจจะยังไม่ถ่ายหน้าตัวเองก็ได้อาจจะนำเสนอคุณงามความดีนำเสนอความสามารถของคุณออกสื่อด้วยวิธีใดๆอาจจะยังไม่เผยโฉมหน้าก็ได้ถ้าคุณเขินอายนะครับแต่ถ้าคุณมีความกล้ามากพอกล้าแสดงออกถ่ายทอดตัวตนของคุณออกสื่อเลยมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงในสายงานของคุณ The Star ไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักร้องศิลปินวงการบันเทิงเสมอไปอาชีพอะไรก็โด่งดังได้ในสาขาวิชานั้นๆเออประมาณนี้จะมีคนนิยมชมชอบคุณเป็นอย่างมากลองดูนะ ถ้าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวลองออกสื่อดูแต่ถ้าคุณออกสื่ออยู่แล้วแปลว่าคนติดตามคุณจะเยอะมากขึ้นไปอีกอืม มาถูกทางแล้วเข้าใจแล้ว คุณเป็นคนที่ฮอตคนหนึ่งเออไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่มีคนติดตามคุณอยู่ไม่ว่าจะติดตามอย่างโจ่งแจ้งหรือติดตามเงียบๆก็แล้วแต่ มีคนปลื้มคุณมากโอ้โหมีคนปลื้มคุณมากพูดไม่ทันขาดคำไพ่เฉลยให้เลยราชินีเหรียญ คุณดูดีดูเลอค่าในสายตาหลายๆคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นคุณอาจจะเคยชินกับตัวเองแต่ในสายตาคนอื่นคุณโดดเด่นมากคุณน่ารักมากคุณเลอค่ามากนี่คือความหมายที่หนึ่งของราชินีเหรียญส่วนความหมายที่สองนะครับตีความได้ว่าฐานะการเงินของคุณชีวิตคุณกำลังจะเจริญก้าวหน้าเพิ่มเติมถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์ราชินีเหรียญบ่งบอกว่าคนที่เสี่ยงทายได้ใบนี้ มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีโอกาสได้ยกระดับชีวิต คุณสุภาพสตรีมีโอกาสได้ยกระดับฐานะได้เข้าสังคมไฮโซแบบนี้ คุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่การเสี่ยงทายได้ราชินีเหรียญเป็นสัญญาณที่ดีรับไว้นะครับตามความเชื่อ ส่วนในทางปฏิบัติอยู่ที่การปฏิบัติตัวของคุณด้วยว่าคุณจะขยันขันแข็งแค่ไหน แต่ขอให้เชื่อว่าคุณมีเสน่ห์และคนผู้คนมองคุณดีมากอ่า มาดูกันต่อสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม เออ ใครแอบหวงคุณมากๆรู้ละ คนกันเองนี่แหละ ยังไม่สนิท แต่เดี๋ยวก็สนิทนะ เดี๋ยวก็สนิท ดูละ เน่สิบไม้เท้า ยิ่งสูงยิ่งหนาว ชื่อเสียงเงินทองมาพร้อมภาระอันยิ่งใหญ่ ถ้าคุณแบกภาระใดไว้ตอนนี้ขอให้มั่นใจว่าคุณกำลังมาถูกทาง อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย ไม่ต้องกังวลเรื่องความเหนื่อยยาก ความเหนื่อยนี้จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญอย่างแน่นอนนะครับ คุณมาถูกทางแล้ว ต่อให้มีสิบไม้เท้า แต่คุณเป็นราชินีเหรียญ นั่นแปลว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะ หน้าที่อันยิ่งใหญ่มาพร้อมภาระอันยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ใครๆก็เหนื่อยนะ เหนื่อยแล้วดีเอาไหมล่ะ เออ นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วยังไงต่อไป อืม ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ นอกจากจะมีคนแอบชอบคุณแอบรักคุณแอบหวงคุณแอบปลื้มคุณแล้วจะมีเรื่องดีๆอื่นๆอีกไหม ว้าวหนึ่งถ้วย double เอ้ย ความสัมพันธ์ใหม่ๆ double ไพ่สองใบจากสองสำรับที่ออกเป็นใบเดียวกัน หนึ่งถ้วยและหนึ่งถ้วยจากสองสำรับไพ่เดียวกันจากสองสำรับไพ่ double ไม่ได้ออกกันบ่อยๆไม่ได้ออกง่ายๆการออกไพ่ double คือการ confirm พลังงานสองชั้นสองเท่าว่าหนึ่งถ้วยมาแน่ความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแน่มีคนแอบปลื้มแอบรักแอบชอบแอบหวงคุณอยู่แน่ๆและคนคนนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นมิตรใหม่ของคุณในเบื้องต้นนะเป็นเพื่อนใหม่ในเบื้องต้นแต่ถ้าคบกันแล้วดีถูกอกถูกใจกันมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองได้อ้าวหนึ่งถ้วย double นะครับหนึ่งถ้วย double ไม่ธรรมดาวันนี้ ไหนดูเพิ่มเติมสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับ ดีงามวันนี้อืม โอ้โห The Lovers คุณจะเป็นที่รักมากๆของผู้คนและตามความเชื่อจะเป็นที่รักของทั้งผู้คนมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ธรรมดาดวงชะตาคุณช่วงนี้เป็นดวงช่วงดวงขึ้นนะดวงขาขึ้นจังหวะชีวิตขาขึ้นหยิบจับอะไรมีโอกาสเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์พูนสุขเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างดังกล่าวไปแล้วผู้คนมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณเป็นลูกรักพระเจ้าลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบจับอะไรประสบความสำเร็จมิตรภาพใหม่ๆกำลังมาอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังดีขึ้นอย่างชัดเจน มีคนแอบรักแอบชอบแอบปลื้มแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ เป็นคนกันเองที่สามารถพัฒนาจากเพื่อนเลื่อนเป็นคนรักได้ถ้าคุณต้องการ แต่ถ้าคุณยังไม่ต้องการคู่รักแบบแฟนแบบคู่ครองก็แปลว่าคุณจะเป็นที่รักของผู้คนในแง่ของวิชาชีพการงาน เป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จักเลื่องลือในแวดวงของคุณนะครับ โชคดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติแล้วนะ ดวงดีแล้วที่เหลือคือการทำความดี ขอให้มีความสุขความเจริญโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ